สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิมาดัดแปลง ตัวแปลงไฟ ห้า โวลต์ให้เป็น เก้า โวลต์ครับผม ตัวแปลงไฟ ห้า โวลต์จากแบตสำรองให้เป็น เก้า โวลต์มาใส่กับเอฟเฟกต์กีตาร์ได้ครับผม สั่งมาจาก Lazada ครับผม สั่งมาแล้วก็เอามาดัดแปลงก่อนครับผม ถ้าสายมาจากโรงงานมันสิใช้บ่ได้ครับผม เพราะว่าสายขั้วบวกขั้วลบมันบ่ตรงกันครับผม นี่แหละครับสายมาจากโรงงานลองเสียบเบิ่งแล้วไฟบ่เข้าไฟบ่ติดเลยครับผมเฮาก็เอามาดัดแปลงก่อนครับผมเฮาก็เอามาตัดและสลับสายต่อใหม่ครับผม ก่อนเฮาสิตัดเฮาก็ต้องวัดระยะห่างเอฟเฟกต์กับแบตสำรองก่อนครับผม เพราะว่าเฮาสิต่อพ่วงใส่เอฟเฟกต์สองโตครับผม เฮาก็ต้องตัดสายให้มันสั้นพอดีกันครับผม ตัดส่วนนั้นและมาตัดส่วนนี้ให้มันสั้นเข้าอีกครับผม ตัดให้มันพอดีระยะห่างเอฟเฟกต์กับแบตสำรองครับผม เพราะว่าเอฟเฟกต์กับมิกเซอร์ผมสิใช้แบตสำรองตัวเดียวกันครับผม ก่อนเฮาสิเชื่อมต่อใหม่เฮาก็ต้องสลับสายก่อนครับผม สายสีดำเอามาเชื่อมต่อกับสายสีแดง สายสีแดงเอามาเชื่อมต่อกับสายสีดำครับผม เฮาสิเชื่อมต่อใหม่เฮาต้องตัดสายบ่ให้มันตรงกันนะครับผม เส้นหนึ่งให้สั้นเส้นหนึ่งให้ยาว เพื่อบ่ให้มันติดกันหรือสอดกันครับผม ก่อนที่เชื่อมเฮาก็ใส่ท่อหดเข้าไปก่อนครับผม ใส่ท่อหดเข้าไปทั้งสองอันเลยครับผม ใส่ท่อหดแล้วก็เชื่อมครับผม เชื่อมแล้วก็เอาไฟแช็กมาลนท่อหดไว้ครับผม ท่อหดลนใส่สองชั้นเลยครับผม เพื่อบ่ให้มันขยับไปมาครับผม เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็เอามาเสียบลองเบิ่งครับผม ว่าไฟเข้าไฟติดบ่ เสียบแล้วไฟเข้าไฟติดทั้งสองโตเลยครับผม นี่คือไฟจากแบตสำรองมาเข้ากับเอฟเฟกต์กีตาร์ครับผม ต่อตัวแปลงไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็มาตัดต่อสายพ่วงเอฟเฟกต์ครับผม ก่อนสิตัดก็วัดระยะห่างของเอฟเฟกต์ก่อนครับผม เวลาตัดสายออกมาต่อใหม่นะครับผม ตัดบ่ให้มันเท่ากันนะครับผม ให้เส้นหนึ่งสั้นให้เส้นหนึ่งยาวนะครับผม กันไว้เพื่อบ่ให้มันช็อตกันนะครับผม ตัดต่อสายพ่วงเอฟเฟกต์นี่บ่ต้องชลัดสายนะครับผม ก่อนที่เชื่อมต่อก็ใส่ท่อหดเข้าไปก่อนนะครับผม ท่อหดก็ใส่เข้าไปทั้งสองอันเลยครับผม ใส่ท่อหดและก็เชื่อมครับผม เชื่อมแล้วก็ล้นท่อหดเข้าไปเลยครับผม ล้นชั้นหนึ่งแล้ว ก็ล้นชั้นที่สองเข้าไปอีกครับผม เพื่อบ่ให้สายมันขยับได้ครับผม การต่อสายพ่วงเอฟเฟกต์ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เชื่อมต่อแล้วก็มาลองเบิ่งครับผม เสียบสายพ่วงเอฟเฟกต์แล้ว แล้วก็เอาสายตัวแปลงไฟห้าโวลต์มาเสียบครับผม เสียบจากแบตสำรองมาเข้าเอฟเฟกต์ครับผม เสียบจากแบตสำรองมาเข้าเอฟเฟกต์ได้แล้วครับผม แล้วก็เอาสายเสียบจากแบตสำรองมาเข้ากับมิกเซอร์อีกครับผม เอฟเฟกต์กับมิกเซอร์จะใช้ไฟจากแบตสำรองในตัวเดียวกันนะครับผม วิธีปรับแต่งไฟห้าโวลต์เป็นเก้าโวลต์ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม คลิปนี้จบแล้วก็ขอสวัสดีครับผม